สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท PSDA Standard นะครับและมูลนิธิพลังบุญนะครับก็ใช้พื้นที่อยู่ห้องเดียวกันนะครับอยู่ที่เจริญนครนะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะให้ชมนะครับ พระสมเด็จที่ส่งเข้าประกวดนะครับงานประกวดนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงนะครับจัดเตรียมรายละเอียดทั้งหมดซึ่งจะเป็นการประกวดครั้งแรกนะครับที่อยู่ในมาตรฐาน ISO นะครับแล้วก็อยู่ที่เดิมนะที่ไอคอนสยามโรงภาพยนตร์ ที่มีนะครับความยิ่งใหญ่นะครับเป็นสกรีน X นะครับและที่สำคัญนะครับ ท่านเห็นได้ว่าเราเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาตรฐานนะทุ่มทุนถามว่าทำเพื่ออะไรครับเดี๋ยวเดือนกันยายนนี้นะครับจะมีการประมูลนะครับซึ่งการประมูลพระเนี่ยนะครับโอเคอันนี้เป็นการประมูลการกุศลนะครับ แล้วก็ทาง PSDA Standard เราเองเนี่ยนะครับมูลที่พลังบุญเนี่ยก็มีการมีส่วนร่วมไปร่วมจัดด้วยนะเพราะว่าเงินที่ได้เนี่ยตัวเจ้าภาพที่จัดอย่างคุณพยัคฆ์ชินวัตรก็นะครับจะนำไปสู่การทำบุญนะครับ และที่สำคัญครับก็คืออันนี้เป็นการต่อยอดนะครับมาจากการทำมาตรฐานการประกวดครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาจะไปสู่สากลครับมันก็จะเกิดคำถามนะครับที่ หลายคนบอกแล้วสากลคืออะไร นะครับสากลมันไม่ได้จบที่การแค่ซื้อขายครับสากลมันต้องไล่มาตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหรือถ้าพูดเป็นภาษา กระบวนการทางธุรกิจก็บอกว่าต้นน้ำไปยันปลายน้ำนั่นหมายความว่าการ ควบคุมกระบวนการที่มีคุณภาพเนี่ยต้องมีตั้งแต่จุดตั้งต้น ไปจนถึงจุดสิ้นสุดซึ่งของเราตอนนี้ตั้งต้นคือตั้งแต่เริ่มรับเข้ามาทำการตรวจนะครับแล้วเราตั้งต้นอีกคือเรามีหลักสูตรนะครับที่รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับผ่านทางวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการอบรมอะไรครับในการอบรมนะครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะครับในเรื่องของการดูพระสมเด็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการทำมาตรฐานเนี่ยก็ทำ ไล่มาทำทุกรูปแบบนะตั้งแต่เรื่องของการอบรม มีหลักสูตรนะครับโดยหลักสูตรก็จะมีเรื่องราวตั้งแต่ประวัติพระนะครับไปจนถึงเนื้อหาพระการจำแนก แยกมวลสารจำแนกยุคสมัยนะครับรวมถึงการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใช้ตรวจอะไรดูอะไรนะครับอันนี้อบรมทั้งหมด12ชั่วโมงนะครับก็ได้ประกาศนียบัตรปัจจุบันมีรุ่นที่2เปิดมาแล้วนะครับจะอบรมในวันที่10 11 สิงหาคมครับส่วนงานประกวดพระเนี่ยจะอยู่ในวันที่4สิงหาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์และที่สำคัญครับในการประกวดพระรอบนี้นะครับ ผู้ที่สมัครอบรมนะครับรุ่น1และรุ่น2นะครับ ทางมูลนิธิพลังบุญเนี่ยนะครับก็จะให้เข้าชมงานประกวดฟรีนะครับแต่ต้องแจ้งมานะครับ ที่เบอร์ของมูลนิธินะครับเดี๋ยวท่านไปดูที่ใต้คลิปได้นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ของ PSDA Standard ก็ได้นะครับเนี่ยโทรมาแจ้งนะครับและถ้าเราเช็คชื่อได้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้นะครับเข้าร่วมอบรมนะครับใน หลักสูตรนะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะครับของ PSDA Standard เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าชมได้แต่ก็จะมีพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดนะครับเหมือนกับผู้ที่ส่งพระเข้าประกวดแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ที่ดีแหละเพราะว่าพื้นที่ที่ใกล้จอเกินไปเราก็จะเว้นไว้ให้นะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะแล้วเราก็ให้ดูจนถึงแถวแรกปรากฏว่าแถวแรกเนี่ยดูพระบอกโอ้โหใหญ่ล้นนะครับก็ดูลำบากเพราะฉะนั้นเราก็จะเว้นที่นะประมาณ3แถวแรกไว้เลยโล่งนะครับถ้าใครดู นะครับในคลิปอะไรเห็นว่าแถวแรกโล่งๆเนี่ยเพราะว่าใกล้มากเนี่ยมองลำบากนะครับโอเคนะครับ เพราะนะครับอันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราเดินหน้าทั้งเรื่องมาตรฐานทั้งหมดเมื่อเดินหน้าเสร็จนะครับไปจนถึงประกวดอยู่ในมาตรฐานสากลปุ๊บมีคนนะครับยอมรับก็จะเข้าไปสู่การประมูลนะครับเมื่อการประมูลเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการประมูลเดี๋ยวพอประมูลไปสักครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งถัดไปเนี่ยจะทำ standard แล้ว นะครับก็อาจจะสามารถทำมาตรฐานสากลนะครับในเรื่องของการทำการประมูลด้วยซึ่งอันนี้นะครับจะขยายมาจากการประกวดนี่แหละเพราะว่าลักษณะของการประมูลนะครับเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่คนประมูลเนี่ยก็จะดูหลักการของ นะครับความสวยงามมาจากพระอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องเพิ่ม process นะครับรูปแบบของการประมูลเข้ามาอีกว่าปกติการประมูลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือโดยหลักการนะครับ ฉะนั้นทุกท่านที่ติดตามนะครับก็คอยดูว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างนะครับผู้ที่ส่งประกวดพระ พิมพ์กลุ่มพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานอู่ทองและพิมพ์พระประธานที่มีฐานนะครับเส้นนิสีนะเนี่ยเส้นแซมเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับซึ่ง3องค์นี้นะครับก็เป็นองค์ที่มีความต่างกันครับและมีความสวยงามนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็น พิมพ์ใหญ่อู่ทองหนึ่งนะครับเป็นพิมพ์เศียรโตนะครับหรือบางคนเรียกพิมพ์เศียรบาทนะครับ ซึ่งความสวยงามเหมือนกันก็คือเนื้อหาครับเนี่ย พระเนี่ยแตกลายสังคโลกนะครับ ลักษณะเนี่ยแบบขาวงาช้างด้วยและเนื้อเนี่ย มีลักษณะยุบย่นนะครับแต่ถือว่าสวยด้านหลังนี่เป็น พิมพ์ที่หลายคนเรียกว่าพิมพ์ยอดขุนพลนะครับหรือ เป็นพิมพ์ธรรมเจดีย์นะครับ ใบหน้าใหญ่อกนะครับเป็นตัววีเลยไหมครับ นะครับเข่ายกนะครับเข่านะครับด้านซ้ายหรือขวามือเราเนี่ยใหญ่นะครับ และมีชายจีวรไม่หนามากส่วนมีชายจีวรบางนะครับ มีองค์นี้นะครับซึ่ง มีความสวยที่เราค่อยดู กล้อง กำลังสูงนะครับที่ลองดูแบบเต็มองค์นะครับองค์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นพิมพ์อู่ทองพระประธานนะครับที่เป็นอู่ทองสามนะครับก็คือ บริเวณความยาวนะครับตั้งแต่คางนะครับจนถึง รัศมีเปลวหรือพระเกศนะครับจะเท่ากับบริเวณลำตัวนะครับเนี่ยเท่ากันนะครับความยาวเนี่ยเท่ากัน และอกจะเป็นอกตัววีนะครับพระจะเป็นทรงชะลูด ซึ่งองค์นี้เนี่ยมีความสวยคือหนึ่ง นะครับเนื้อหาเนี่ยมีความนุ่มเห็นไหม นี่ครับมีความนุ่ม เนื้อในลักษณะนุ่มนะครับ ถ้าส่อง ขยายเนี่ยจะเหมือนขนมเข่งนะครับ แล้วก็มีเส้นนิสีทนะหนึ่งเส้นเป็นพระประธาน มวลสารเนี่ยดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นหินดินหยกเขียวแล้วนะครับ ใบหน้านะครับบริเวณนี้เห็นไหมอู่ทอง ตรงนี้นะครับจะเหมือนกับบัวเห็นไหมครับแล้วผมปิดตรงนี้ เหมือนรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็มีพระเกศไปแต่ว่าเป็นอู่ทองสามที่สวยนะครับที่สวย นะครับ แล้วก็ซุ้มเนี่ย สมมาตรด้วยนะครับ กลุ่มเมื่อกี้เป็นกลุ่มเนื้อวัดระฆังนะครับคือพระที่ไม่บรรจุกรุอันนี้มันพระบรรจุกรุครับที่เราประกวดอีกองค์หนึ่งคือ เนี่ยถ้ามีเส้นหนึ่งเส้นถือว่าเป็นพระประธาน แต่ว่าไม่ได้เป็นอู่ทองนะครับเป็นสุโขทัยเชียงแสนสิงห์สองนะครับ หรือหลายคนเรียกว่าพิมพ์เสียดมนะครับเนื้อก็จะแห้งอย่างเงี้ยครับ หลังกาบหมากแบบบางๆนะครับมีลักษณะลักแดงที่สีลักษณะสีน้ำตาลไหม นะครับแล้วก็เนื้อจะแห้งนะครับซึ่งมีความสวยนะครับและพิมพ์นี้เนี่ยเนื้อแบบนี้เนี่ย หลายคนนะครับ ในอดีตนี่เรียกว่าเป็นเนื้อวัดระฆังเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นวัดสตือเนี่ยครับแต่ว่าสวย ถึงเป็นกู่วัดสตือนะครับแต่ดูลักษณะการสร้างและพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ช่างหลวงนะครับแล้วก็น่าจะทำที่พระนครนี่แหละ นะครับหรือทำที่วัดระฆังนะครับเพราะว่าสวยงามมากนะครับยิ่งเป็น พระที่อยู่ในกลุ่วัดสตือแล้วยิ่งเป็นยุคปลายด้วยเนี่ยนะครับเราจะเห็นความสวยเลย ที่บอกเป็นยุคปลายหนึ่งเนี่ยคือเพราะว่าเราเห็นนะครับ กรอบเส้นได้เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเนื้อเกินเล็กๆนะครับเนี่ยเวลารูปแต่ว่าเนื้อไม่ได้เกินนะครับเป็นกรอบ และบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์สำเร็จนะครับ ตัดเรียบนะครับ รอยปริแยกมีนะครับแต่ขอบค่อนข้างเรียบเพราะฉะนั้นนี้เนี่ย ถือได้ว่า มีความสวยงามนะครับและอย่างที่ผมบอกครับหลายคนเนี่ยเรียกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังเลยแต่สำหรับผมเนี่ยทุกองค์เนี่ยสร้างโดยสมเด็จพระจารย์โตเนี่ย ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังหมดนะครับเพียงแต่ว่าไปอยู่กรุไหนเท่านั้นเอง หรือบางทีไม่ได้บรรจุกรุนะครับมีใส่หีบไว้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ หมายถึงผู้สร้างนะครับไม่ได้หมายถึงว่า ออกจากวัดระฆังนะครับสมัยนั้นคงไม่มีหรอกนะครับว่าพระองค์นี้ออกวัดนี้ออกวัดนี้ไม่มีหรอกครับเพราะว่าทำแจก แล้วก็อยู่ที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยท่านไปพำนับอยู่ที่ไหนแล้วก็แจกนะครับ ดูนะครับ ดูแบบขยายใหญ่นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับโอ้โห นี่คือเส้นตรงนี้คือแตกลายงานะครับด้านหลังเนี่ยแตกลายสังคโลกนะครับเยอะเลยแล้วก็ผิวนี่มีลักษณะของผงเกสรนะครับ ในส่วนที่เป็นกลุ่มที่เป็นน้ำว่านนะครับ เคลือบผิว ซึ่งการเคลือบเนี่ยนะครับมีหลายแบบใช้ลักน้ำเกลี้ยงก็มีบางพิมพ์ก็ใช้ น้ำอ้อยเคี่ยวนะเพื่อรักษาผิวพระซึ่งเนี่ยมีความสวยงามและการแตกลายสังคโลกเนี่ยสม่ำเสมอนะครับเห็นไหมใบหน้าใหญ่ นะครับเกศจรดซุ้มอกเป็นตัววี นี่นะครับ เป็นต้นแบบเลยนะครับของกลุ่มที่เป็นพิมพ์อู่ทองนะครับเข่านี่ไหมครับใหญ่ ยกขึ้นมานะครับอู่ทองก็เป็นหมดนะครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรใช้คำนี้ นะครับ ใช้คำนี้ นี่นะครับฐานบัวนี่ก็เป็นลักษณะโค้งเหมือนหมอนนะครับ <coughs> นี่มีพระซุ้มกอกำแพงเพชรเห็นเลยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่า นะครับดูอย่างนี้คือสวยงามแล้วก็มีคนส่งพิมพ์นี้มา ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยนะครับมีการประกวดรอบนี้เนี่ยเราเจอพระสวยค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวดูพิมพ์อื่นครับ อันนี้นะครับ เป็น <coughs> ลักษณะ อู่ทองสามเลย นะครับแล้วมีเส้น ในสีนะหนึ่งเส้นนะฮะความยาวนะครับขอโทษนะครับ นี่ถึงนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเท่ากันเนี่ยถึงเนี้ยครับเนี่ย ประมาณเดียวกันนะครับ บริเวณพระตรงเนี้ยถึงจุดนี้นะครับและจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย อู่ทองสามเนี่ยจะเท่ากัน ลักษณะเกศเนี่ยจะดูแบบสูงมากนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็อกเนี่ยเป็นตัววี พระเนี่ยดูสูงนะครับ แล้วก็ซุ้ม ชลูดนะครับแต่องค์นี้เนี่ยเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะหนึกนุ่มเราดูภาพเต็มตาไปแล้วนะครับส่วนฐานนะครับฐานเขียงนี่ก็คือเฉียงทั้งสองด้าน นะครับ นี่ถือว่าเป็นพิมพ์ อู่ทองสามพระประธานนะที่มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวชมอีกพิมพ์นะครับ อันนี้ก็คือเนื้อนี่จะเป็นวัสตือนะครับ แล้วก็ เราเห็นได้ว่าพระเนี่ยเนื้อจะแห้งนะครับเนื้อแห้ง แต่องค์นี้ก็คือเป็นสุโขทัยนะครับขึ้นมาซุ้มเฉียงเล็กน้อยเห็นไหมฮะเกศจรดซุ้ม ใบหน้าแบบผลมะตูมตรงนี้จริงๆเราจะเห็นสังคติลงมานะครับเป็นสังคติ ที่เราเรียกว่าพิมพ์เสียดมนะครับแล้วก็ เข่านะครับจะเห็นแข้งสันนี่คือความเป็นสุโขทัยเนี่ยต่างกับอู่ทองตรงที่ว่ามีแข้งสันอยู่บริเวณนี้นะครับส่วนฐานเขียงชัดเจนครับบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เฉียงเล็กน้อยนะครับ คราวนี้เนี่ย นะครับตัวนี้เป็นตัวกล้อง 4K รุ่นใหม่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยสั่งซื้อไปเยอะมากนะเพราะว่าชอบแบบนี้ครับ ซูมเข้าเนี่ยครับไม่ต้องปรับโฟกัสเลยนะครับถ้าปรับตั้งแต่แรกแล้วขยายออกเนี่ยครับเนี่ยนะครับ ขยายอย่างเดียวผมแทบไม่ต้องเลื่อนโฟกัสอย่างอื่นเลยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความละเอียดแบบกล้องวิดีโอเนี่ยระดับ 4K เดี๋ยวตอนฉายในโรงภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวดูด้วยกันแต่ว่ามันก็ต้องดู2แบบนะครับคือกล้องที่ ดูเต็มองค์ด้วยนะครับแล้วกล้องที่ซูมซึ่งองค์นี้นะครับเห็นไหมครับคำว่าหนึกนะครับคำว่าหนึกเนี่ยจะมีพระที่มีเนื้อที่หดแยกกันนี่เรียกว่าหนึกนะครับ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับหนึกคือลายที่เราเห็นว่าแตกเนี่ยเกิดจากการหดใช่ไหมครับเนี่ยหดเป็นชั้นๆนะครับผิวเนี่ยจะเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆเวลาดูลึกๆข้างหลังนี่เรียกแตกลายสังคโลก อันนี้เรียกว่าหนึก เพราะฉะนั้นพอรวมกับพระที่แตกลายสังคโลกและมีความหนึกที่เป็นพระที่ว่าหนึกแกร่งนะครับ คือเนื้อลักษณะนี้นะครับหนึกแกร่ง แต่ว่าความขาวเนี่ยเป็นลักษณะแบบงาช้าง คืออมเหลืองหน่อยแก่ไปทางเหลืองนะครับก็ถือว่า นี่สวยงามนะครับที่ผมชอบมากนะครับในทุกท่านดู นี่คือกลุ่มพระของคนที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ขาวลักษณะงาช้างเนี่ยหดเนื้อหนึกนะครับเนี่ยเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆหนึกก็คือแยกก็จากกันนะครับ ก็อันนี้ดูเพื่อความสวยงามนะครับประมาณนี้ครับ นะครับการประกวดรอบนี้นะครับก็จะยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะครับด้วยความที่มีมาตรฐานนะครับแล้วภาพยนตร์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือจะเป็นการปูพื้นทั้งหมดนะครับตั้งแต่เรื่องการอบรมด้วยอย่างที่บอกครับทุกอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ องค์ความรู้นะครับที่มีการเรียนการสอนนะครับมาตรฐานที่มีการตรวจ มาตรฐานที่ทำเป็นแบบสากลตอนนี้เนี่ยเราได้รับติดต่อจากหลายประเทศมากนะครับในเรื่องของการทำการตรวจรับรองนะครับมาเรื่อยแล้วจนไปทั้งถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือการประมูล นะครับโดยการประมูลเนี่ยนะครับก็โอเคละ ทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้นนะครับขอให้ท่านติดตามชมนะครับ เริ่มจากคนที่เขาประมูลสำหรับเพื่อที่จะไปทำบุญใหญ่ก่อนแล้วเราไปลองดูว่ารูปแบบเป็นยังไงนะครับ แต่แน่นอนละการจัดขึ้นมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยนะครับมี ความเป็นสากลทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทั้งหมดและที่สำคัญครับพระที่ทำงานประมูลเนี่ยนะครับ ได้ใช้เทคนิคการตรวจอายุพระแล้วด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้นำมาตรฐานของเราเนี่ยเข้าไปแมทด้วยกันนะครับซึ่งบอกทุกท่านว่าไม่ว่าจะเป็นการตรวจอะไรก็ตามในโลกนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับหลักการก็คือหลักการการอ้างอิงการเปรียบเทียบการตรวจอายุเช่นเดียวกันครับการ ให้พลังงานลงไปแล้วออกมาเนี่ยมันจะต้องมีการเปรียบเทียบกับค่าหินค่าปูนค่าดินที่มีอายุเยอะซึ่งการเปรียบเทียบในการตรวจอายุเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีการเดียว มันมีการเปรียบเทียบหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นเปรียบเทียบด้วยความถ่วงจำเพาะ เปรียบเทียบด้วยการดูสัดส่วนธาตุในเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์ดังนั้นการตั้งสัดส่วนนะครับการหาสัดส่วนในเครื่องที่หาอันนี้ถึงมีความสำคัญ นั่นไม่ได้ว่าใช้เครื่องไหนก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องมีการพัฒนา ให้สู่กระบวนการที่เราทำ มาตรฐานเหล่านี้นะครับการถามว่าการดูกล้องกำลังสูงช่วยได้ไหมมันก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าเนื้อที่อยู่ในยุคควรจะเป็นอย่างไรแต่ละกระบวนการเนี่ยมันไม่สามารถสรุปเอากระบวนการเดียวแล้วบอกว่าใช่ได้ เราต้อง ใช้องค์ประกอบให้มากที่สุด ถ้าวันหนึ่งนะครับเทคโนโลยีของ PSDA Standard ไปได้มากกว่านี้ จากการตรวจ 4-5 อย่างอาจจะมี 10 อย่างก็ได้ครับ 20 อย่างก็ได้ เพื่อให้ยืนยันว่าพระนั้นอยู่ในเกณฑ์นะครับที่เป็นพระอยู่ในช่วงไม่เกินนะครับ 2,415 อันนี้คือสำคัญนะครับ ดังนั้นในการประมูลครั้งนี้นี่แหละก็จะรวบรวมนะครับเทคโนโลยีอื่นเข้ามาด้วยแล้วเราก็ทำการเปรียบเทียบเมื่อค่าที่ได้ในการตรวจต่างๆเทียบเคียงจน เรียกว่าได้หมดนะครับอันนี้ก็ยิ่งทำให้ระบบฐานข้อมูลนี่มีความเข้มแข็งขึ้นนะครับการที่เราทำมาตรฐานแล้วก็ทำหลักสูตรไม่ใช่เรามานั่งเดานะครับ มีเครื่องอะไรก็ไม่รู้สักเครื่องหนึ่งจากนั้นบอกเฮ้ยนี่ต้องใช่ไอ้นี่คืออันนี้คิดกันไปเรื่อยนะครับการทำเป็นมาตรฐานปุ๊บเนี่ยมันจะต้องถูกการตรวจสอบนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะอะไรต้องมีเหตุผลครับถ้าเหตุผลเพียงพอนะครับหลายๆอย่างท่านก็จะสามารถทำเป็นองค์ความรู้ได้เพราะฉะนั้นการเดินเข้ามาตรฐานเนี่ยหมายความว่า PSDA Standard ก็ดีนะครับมูลนิธิพลังบุญก็ดี เจ้าพระยา JPY ก็ดีตอนนี้ที่ทำนะครับ เอาตัวเองเนี่ยไปให้เขาตรวจ เอาตัวเองเนี่ยไปให้เขาตรวจเอาไปให้ ISO เนี่ยมาตรวจว่าเราทำถูกต้องไหมเราใช่ไหมไม่ได้เอามาแล้วเราเถียงให้คุณต้องเอาแบบผมต้องงี้ต้องงั้นไม่ใช่นะครับ เราต้องให้มาดูว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่าตามกระบวนการหรือเปล่าตามสิ่งที่สากลเขามีหรือเปล่านะครับ นั่นนี้ก็ฝากทุกท่านเอาไว้นะครับและให้ติดตาม นะครับ PSDA Standard ตอนนี้มีเจ้าพระยา JPY มาด้วยนะครับ P2N Holding นะครับ3ที่อยู่นะครับส่วน เอสแกนราชพฤกษ์ให้รอนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ